เรื่องราวการฝึกสะเดาะกุญแจที่หลวงพ่อสุ่นเป็นผู้สอนให้แก่หลวงพ่อปาน เป่าหลุดแล้วแล้วบอกพ่อจะให้วิชาทั้งหมดไม่ปิดบัง นั่นคือคำพูดของหลวงพ่อสุ่นไม่ใช่เพียงคำสัญญา แต่คือบททดสอบทางจิตขั้นลึกที่ท่านใช้ฝึกหลวงพ่อปาน ผู้เป็นศิษย์คนสำคัญ หลวงพ่อสุ่นไม่ได้สอนด้วยถ้อยคำแต่ใช้แม่กุญแจเป็นครู เพราะท่านรู้ดีว่าถ้าจิตยังไม่มั่นคงเป็นสมาธิ ต่อให้มีคาถาเพียง4คำก็เปล่าประโยชน์ อย่าหวังเลยว่าจะทำให้กุญแจหลุดได้ หลวงพ่อปานจึงเริ่มฝึกเป่ากุญแจทุกวัน ด้วยความอดทน มุ่งมั่น ไม่ย่อท้อ วันแล้ววันเล่า สัปดาห์แล้วสัปดาห์ กุญแจก็ยังไม่หลุด จนวันหนึ่ง เมื่อท่านวางใจให้สบาย ปล่อยวางความอยาก จิตเป็นสมาธิโดยไม่ต้องพยายามคาถาเป่ากุญแจก็ผุดขึ้นมาในใจอย่างเป็นธรรมชาติ ท่านลุกขึ้น เป่ากุญแจอีกครั้ง และคราวนี้ กุญแจหลุด จาก1เป็น2จาก2เป็น10เพิ่มจำนวนจนถึง40ดอก แขวนเรียงรายบนราวไม้ ท่านเป่าด้วยจิตที่สงบนิ่ง และมันก็หลุดหมด เมื่อผลแห่งสมาธิแสดงออกด้วยปาฏิหาริย์ หลวงพ่อปานจึงนำไปถวายให้หลวงพ่อสุ่นดู หลวงพ่อสุ่นพยักหน้าอย่างพอใจ และกล่าวอย่างเมตตาว่า เมื่อเจ้ารู้จักใจของตนแล้ว เราจะให้วิชาทั้งหมดโดยไม่ปิดบัง ตั้งแต่นั้นหลวงพ่อสุ่นได้สอนวิปัสสนาให้หลวงพ่อปานจากพื้นฐานจนถึงขั้นสูงสุด และก่อนจากกันท่านได้ฝากคำเตือนไว้อย่างหนักแน่นว่า แม้เจ้าจะมีฤทธิ์จงอย่าแสดงออกเพื่ออวดดี เพราะนั่นคือสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงห้าม มันจะกลับกลายเป็นโทษต่อตนเอง การเป่ากุญแจจึงไม่ใช่เพียงการเปิดสิ่งที่ปิด แต่คือการเปิดจิตให้เข้าถึงสมาธิและความว่างที่แท้จริง นี่คือวิธีของหลวงพ่อสุ่น ผู้มีฤทธิ์แต่ใช้ฤทธิ์อย่างผู้มีธรรม